อืม
มาที่ละครละครกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับละครเรื่องมนต์รักลูกทุ่ง
ค่ะ
สองห้าหกเจ็ด คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาลุยถ่ายทำกันมาแบบก็สักพักหนึ่งแล้วนะคะทุกคนค่ะตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว
ค่ะ
อย่างที่เราทราบกันดีพี่คลาวเอ
เออ
อก็คือคุณมิวศุภศิษฏ์นั่นเอง
มิว
ส่วนน้องทองกวาวก็คือน้องชาลอตออสตินนั่นเองค่ะทุกคนค่ะแต่ในที่สุดก็ต้องบอกว่างานเลี้ยงย่อมมีวัน
เลิกลา
เลิกราค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าน้านาวนี่ก็ถือว่าได้มีการปิดกล้องการถ่ายทำละครไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะก็มีฉากที่น้องมิวเนี่ยแล้วก็น้องชาลอตได้เข้าซีนกับเจ้าทุยเผือกสีขาวพันธุ์ดีที่ชื่อว่าพี่โก้เอ
ค่ะ
อนะคะ ก็เรียกว่าเป็นการเปิดตัวพระเอกอีกคนในกอง
<chuckles>
อีกสักหนึ่งรอบหูตัวใหญ่ตัวใหญ่มากจริงๆ
เด่นเลย ดูดิแล้วยืนคู่กันพี่ทัน แล้วดูนี่ขนาด
โอ้
แล้วมิวคือมิวสูงกว่าชาลอต
สูงแล้วนะ
แล้วดูดิ โอ้โห
ใครสูงกว่ากันเออพี่พี่โก้หรือว่าพี่มิว
<laughs>
โหจริงๆพี่มิวก็สูงแล้วนะ
ใช่สูงมากแล้วนะ
เจอพี่โก้เข้าไปโหถ้าเราอ่ะเราก็คือเท่าขาของพี่โก้นั่นเอง
แล้วดูดิ พี่ทัน
ดูน้องชาลอตสิขาไม่ถึงพื้น
หนูยังนึกว่า เฮ้ย จะขึ้นเจ้าทุยตัวนี้ยังไงวะ ถ้าสมมติเป็นเราสองคนนะพี่ทัน
อืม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  ต้องอุ้มแหละต้องมีบันไดแหละต้องมีอุปกรณ์เสริมแบบเยอะแยะมากมายเลยแหละ
เออ โห ดูดิแบบ แค่นั่งก็คือแบบ ตัวใหญ่จริง ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่จริงๆนะคะงานนี้พระเอกนางเอกของเราค่ะก็ได้ทั้งถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปความน่ารักนะคะคู่กับพี่โก้ลงใน ไอ จี Story ด้วยนี่เลยน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะส่วนน้องมิวค่ะก็ได้มีการถ่ายรูปคู่กับพี่โก้นะแล้วก็เขียนข้อความว่าชู้นะแล้วก็คิ้วเออน่ารักน่ารักกันไปนะคะส่วนน้องชาลอตก็ได้ถ่ายคลิปที่พี่โก้เนี่ยกำลังก้มกินหญ้าอย่างแบบอร็ดอร่อยนะจ๊ะแล้วก็มีการเขียนแซวยังจะแซวอีก
อืม
เออแซวหมดไม่เป็นใครทั้งนั้นนะทุกคนค่ะเขาบอกว่ากล้องรับหน้าอยู่นะพี่โก้เออประหนึ่งว่าอ่ะกำลังถ่ายละครกันอยู
อืม กำลังถ่ายอ่ยู่
นะคะทุกคนค่ะแล้วก็ยังได้โพสต์นะคะแบบรูปภาพที่ตัวเองขี่หลังอย่างที่เห็นกันไปนะจ๊ะบอกว่าพี่โก้ถ่ายก่อนได้ไหมค่อยกินทองกวาวขอร้องแล้วนะ
<chuckles>
<laughs> น่ารักกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ยน้องมิวเนี่ยก็ได้มีการทวีตข้อความเพื่อบอกลากองถ่ายด้วยนะน้องมิวก็บอกค่ะบอกว่าปิดตัวคล้าวแล้วเจอกันมกรานะครับทุกคนแล้วก็มีแฮชแท็กมนต์รักลูกทุ่งสองห้าหกเจ็ดค่ะทุกคนค่ะเออส่วนน้องชาลอตค่ะก็ได้ออกมาทวีตข้อความเนาะช่วงประมาณ
อืม
สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะคะทุกคนค่ะเขาบอกว่าเจอกันมกรานะพี่คลาวน้องทองกวาวแล้วก็แฮชแท็กค่ะปิดกล้องมนต์รักลูกทุ่งสองห้าหกเจ็ด
อืม
เออยังไงก็เชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนก็คือรอคอยแล้วตื่นเต้น่แล้วนะคะที่จะได้ดูผลงานของทั้งคู่เนาะรวมไปถึงโอ้โหพี่ๆนักแสดงอีกหลากหลายคนเลยละค่ะยังไงก็
ใช
เขาเรียกว่าเขาดาวกันละกัน
อืม
เนาะ ยี่สิบหก มกราคมค่ะทุกคนค่ะ <laughs> รอหน่อยรอหน่อยอดใจรอกันอยู่สักนิดนึงเดี๋ยวแป๊บๆก็อ่ะหมดเดือนนี้แล้วหมดเดือนนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็สิ้นปีแล้วใช่ไหมพี่แต้ว
อืม ใช่
สิ้นปีก็สิ้นใจ <laughs> ยัง
<laughs>
<laughs> นะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นแล้วรอติดตามกันได้นะจ๊ะทางช่อง สาม เอช ดี นะคะแล้วก็ช่อง วี ที วี ด้วยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจ้า
มารอดูกันว่าสนุกไหนขนาดไหน
Okay.
เพราะว่าจะเป็นเขาเรียกมนต์รักลูกทุ่งในเวอร์ชั่นใหม่
ใช่แล้วเวอร์ชั่นใหม่มันก็จะมีความใหม่ก็คือมีการปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับยุคสมัยนี้
อืม ใช
เออยุคส่มัยนี้มันเป็นยังไงล่ะมันก็มีการใช้เครื่องมือสื่อสารมีโซเชียล
เออมีโซ ใช่มีโซเชียล
แล้วเขาจะจีบกันยังไงเขาจะร้องเพลงกันแบบไหนเอ
เออ
อใดๆก็คือต้องรอติดตาม
ใช่ น่าดูมากเดี๋ยวรอกัน
เนาะน่าดูจริงๆนะคะทุกคนค่ะยังไงก็ฝากกันด้วยด้วยนะคะ